สำนักงานขนส่งจังหวัดฉะเชิงเทราสาขาอำเภอพนมสารคามได้รับการรับรองมาตรฐาน จี อี ซี ซี ระดับพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาการให้บริการของเราให้เป็นหน่วยงานที่นำพาประชาชนในการเข้าสู่บริการภาครัฐได้อย่างสะดวกเข้าถึงง่าย งานบริการมีมาตรฐาน บุคลากรมีจิตบริการ มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ สำนักงานอยู่ในเขตอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราผู้มารับบริการสามารถเดินทางมาได้อย่างสะดวกเข้าถึงได้ง่าย ทั้งรถส่วนตัวและรถสาธารณะ มีป้ายบอกทางเป็นระยะอย่างชัดเจน ทุกงานเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา และงานรับชำระภาษีประจำปีเปิดให้บริการโดยไม่พักเที่ยง ภายในพื้นที่มีป้ายบอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดบริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน ออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงความสะดวกสบายของผู้รับบริการทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม เช่น มีที่จอดรถ กริ่งสัญญาณ ทางลาด ห้องน้ำ และช่องทางพิเศษสำหรับผู้พิการ มีการแบ่งสัดส่วนที่ชัดเจนระหว่างจุดแรกรับและจุดรับบริการ จัดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ตามความต้องการของผู้ใช้บริการ ในจุดที่สำคัญหรืออันตรายเราได้ออกแบบและติดป้ายแจ้งเตือนให้เห็นอย่างชัดเจน จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ พร้อมทั้งดูแลห้องน้ำให้สะอาดถูกสุขลักษณะอยู่เสมอ จุดแรกรับจะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ เราได้มีการจัดลำดับขั้นตอนที่ง่ายต่อการใช้บริการ เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกสูงสุด โดยมีการแยกจุดบริการตามประเภทของงานและมีผังภาพแสดงขั้นตอนการให้บริการที่ชัดเจน จัดให้มีระบบคิวเพื่อจัดลำดับผู้เข้าใช้บริการอย่างเป็นธรรม พื้นที่ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่มีขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ มีป้ายชื่อเบอร์โทรศัพท์ติดต่อณจุดให้บริการ เราจัดให้มีระบบประเมินความพึงพอใจเพื่อนำไปใช้ปรับปรุงคุณภาพในการให้บริการอยู่เสมอ และภายในอาคารจัดให้เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ จัดพื้นที่สูบบุหรี่ไว้ภายนอกอาคาร บริเวณโดยรอบอาคารมีต้นไม้ใหญ่ จัดให้เป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจ ติดตั้งไฟระบบโซลาร์เซลล์เป็นไฟส่องสว่างในกลางคืน มีการสำรวจให้ทราบถึงปัญหาความต้องการของผู้รับบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาจัดทำแผนปรับปรุงในการให้บริการให้ดียิ่งขึ้น มีการนำผลจากการติดตามงานมาดำเนินการปรับปรุงงานเพื่อให้การบริการได้รวดเร็วถูกต้อง เช่นจากเดิมมีระบบแจ้งเตือนสถานะการสั่งซื้อแผ่นป้ายทะเบียนรถ พบปัญหาว่ามิจฉาชีพหลอกลวงประชาชนผ่านช่องทางการส่ง เอส เอ็ม เอส จึงได้ปรับปรุงแก้ไขด้วยการนำ คิว อาร์ Code ผูกกับลิงก์ Google Form ให้ผู้รับบริการสอบถามสถานะการสั่งซื้อแผ่นป้ายด้วยตนเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการจัดทำผังการดำเนินการเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติอย่างชัดเจนกรณีเกิดข้อร้องเรียน กำหนดขั้นตอนวิธีการจัดการ และมาตรฐานระยะเวลาดำเนินการตอบกลับผ่านช่องทางต่างๆที่กำหนด เราให้ความสำคัญกับทุกความคิดเห็นข้อเสนอแนะและข้อร้องเรียน นำมาจัดทำระบบการติดตามที่เกิดจากการให้บริการที่ชัดเจนและต่อเนื่อง เรามีแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ เพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้รับบริการ และได้มีการสร้างความเข้าใจ สื่อสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้กับพนักงานและผู้รับบริการทราบอยู่เสมอ เราให้ความสำคัญในการบริหารทรัพยากรบุคคลทั้งในด้านคุณภาพปริมาณให้เพียงพอต่อการให้บริการ โดยได้วิเคราะห์อัตรากำลังและขอรับการจัดสรรให้เพียงพอเหมาะสม สร้างแรงจูงใจเพื่อตอบสนองความต้องการของบุคคลที่แตกต่างกัน ตามอายุหรือตำแหน่ง อีกทั้งพัฒนาศักยภาพพนักงานที่มีอยู่ให้มีความรู้ที่จำเป็นและทันสมัยเท่าทันกับสังคมและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป นอกจากนั้นสำนักงานขนส่งสาขาอำเภอพนมสารคามได้มีช่องทางในการให้คำปรึกษาและการให้บริการผ่านทางช่องทางออนไลน์ เช่น การสอบถามข้อมูลหรือร้องเรียนการให้บริการผ่านทางช่องทางเพจ Facebook Google Business ระบบการติดตามสถานะผลการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ดี แอล ที Smart Check การชำระภาษีประจำปีผ่านระบบ e-Service ที่ผู้ใช้บริการสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองไม่ต้องเดินทางมาติดต่อที่สำนักงานนอกจากนั้นยังเพิ่มช่องทางการอบรมออนไลน์แทนการมาอบรมที่สำนักงาน ผ่านเว็บไซต์ ดี แอล ที ขีด อี เลิร์นนิง ดอท คอม ซึ่งมีผู้ใช้บริการจำนวนมากคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ของจำนวนผู้ขอต่อใบอนุญาตขับรถ ลดระยะเวลาการติดต่อจากเดิม หนึ่งจุดสามสี่ ชั่วโมง เหลือเพียง สามสิบสี่ นาที ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นตั้งใจของทีมงานสำนักงานขนส่งจังหวัดฉะเชิงเทราสาขาอำเภอพนมสารคาม ที่จะพัฒนาให้บริการประชาชนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ปรับปรุงและออกแบบการให้บริการ ด้วยนวัตกรรม โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนที่เข้ามาติดต่อขอรับบริการ ได้รับความสะดวกสบายสูงสุด